ทริปนี้เราพามาเที่ยวกันที่ดอยช้างจังหวัดเชียงรายค่ะ และที่เห็นอยู่นี้คือฟาร์มแกะที่วิวสวยที่สุด นั่นคือ Akha Farmville วิธีการเดินทางไม่ยากเลยค่ะ หากลงที่สนามบินก็ขับรถมาประมาณ 1 ชั่วโมงนิดๆ ก็จะถึงอำเภอแม่สรวยจังหวัดเชียงรายค่ะ แนะนำให้มาตาม GPS เลยนะคะ รถเล็กสามารถขับขึ้นได้สบายค่ะ ค่าเข้าฟาร์มท่านละ 100 บาท สามารถนำไปเป็นส่วนลดค่าอาหารข้างในได้นะคะ ส่วนตัวแล้วรู้สึกว่าราคานี้ค่อนข้างคุ้มมากๆ เพราะนอกจากวิวทิวเขาที่เราจะเห็นสลับกับหมอกแล้วอ่ะ น้องแกะยังตัวอ้วนปุกน่ารักมากๆเลยค่ะ ที่นี่เปิดให้บริการทุกวันนะคะ จันทร์ถึงพฤหัส 7:30 ถึง 5:30 ศุกร์ถึงอาทิตย์ 7:30 ถึง 6 โมงเย็นค่ะ มีเทคนิคนำมาฝากเล็กน้อยค่ะ สายๆหน่อยพอแดดเริ่มร้อน น้องๆก็จะมานอนพักตรงใต้ต้นไม้ต้นนี้นะคะ เราก็เดินมาถ่ายรูปได้ตามสบายใจเลย Akha Farmville ดอยช้าง จังหวัดเชียงราย เป็นสถานที่ท่องเที่ยวสุดฮิตที่ใครผ่านมาก็ต้องแวะค่ะ แต่นอกเหนือจากนั้นแล้วเรายังรู้สึกประทับใจในตัวของพนักงานทุกคนเลย เพราะว่าเขาน่ารักและเอาใจใส่ สถานที่สวยมากขนาดนี้แล้ว น้องแกะทุกตัวก็ดูสุขภาพดีด้วยค่ะ เรารู้สึกว่าค่าเข้าชม 100 บาท มันคุ้มค่ากับวิวที่ได้รับมากๆเลย เวลาที่แนะนำคือ 7:30 ถึง 8 โมง เป็นช่วงเวลาที่แดดไม่ร้อนและมีหมอกค่อนข้างเยอะ น้องแกะจะเดินตามเราเกือบทุกตัวค่ะ ถ้าเรามีอาหารในมือ เช่นตัวนี้เดินตามไม่หยุดเลย
Akha Farmville ค่ะ สวยมาก
ที่พักของเราในวันนี้ชื่อว่าม่านหมอกเหมยนะคะ ราคา 4,900 บาท นอนได้ 2 ท่านค่ะ รวมอาหารเช้า มินิบาร์ หมูกระทะ afternoon tea เรียบร้อยหมดแล้วค่ะ จัดมาได้สวยเชียว เหมาะกับสายถ่ายรูปมากๆเลยนะคะที่นี่ ห้องกว้างขวางค่ะ สามารถใส่เตียงเสริมได้อีก 1 เตียงนะคะ และวิวห้องน้ำคือ โอ้โห กระจกใสแนว อาบน้ำไปก็ชมวิวไปได้เลยค่ะ ที่พักมีทั้งหมด 4 ห้องนะคะ และห้องที่เราเลือกนี้ชื่อว่าสายหมอก 01 ค่ะ มีอ่างอาบน้ำเป็นรูปทรงกลม น่ารักดีค่ะ ตกแต่งด้วยโทนสีส้ม ดูแลอบอุ่น รู้สึกเหมาะกับบรรยากาศของที่นี่มากๆเลยค่ะ ได้เวลาปาร์ตี้หมูกระทะยามเย็นแล้วค่ะ ราคารวมอยู่ในค่าห้องแล้วนะคะ ถ้าหากไม่อิ่มก็สามารถสั่งเพิ่มได้ เพราะร้านหมูกระทะอยู่ฝั่งตรงข้ามเลย บรรยากาศตอนเช้านั่งมองวิวผ่านริมระเบียง พระอาทิตย์กำลังขึ้นและทะเลหมอกกำลังเคลื่อนตัว ดูวิวจากที่ห้องก็ได้ แทบไม่อยากออกไปไหนเลย อ่างอาบน้ำอยู่ที่ริมระเบียง ไว้คอยเทคบรรยากาศวิวดีมาก ดีสุดๆเลยค่ะ ทริปนี้ทั้งที่พักและฟาร์มแกะสร้างความประทับใจเป็นอย่างมาก แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ